มาหยังเหรอ
สวัสดีพี่น้องทั่วไทยครับ วันนี้ เรามีเมนู ทางภาคอีสานนะครับพอดีเราไปซ้อนกุ้งมาแต่ว่ากุ้งมันตาย เราตอนตอนแรกว่าจะทำก้อยกุ้งนะแต่พอดีกุ้งมันตายเราก็เลยจะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวครับ เราจะมาทำ แจ่วกุ้งครับ วันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะวันนี้จะมีพ่อครัว พ่อครัวจากอีสานนะครับแต่ว่า
ไอ้เขาเนี่ย
ผมทำไม่เป็นนะ <laughs> เมนูทางนั้น เดี๋ยวนี้ไม่ผมมาไม่ทันครับ
อ่า
เขาทำแล้วเรียบร้อย เขากำลังตำอยู่เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับพ่อครัว
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าใจสวัสดีครับ กำลังกำลังทำอะไรครับ
อ๋ออันนี้ทำแจ่วกุ้งแจ่วกุ้งครับแจ่วกุ้ง
แจ่วกุ้งนะครับทำทำยังไงครับมีมีวิธีบอกไหม
อืม
วิธีการทำหน่อยครับ
เอ่อ ขั้นแรกเราต้องตำก่อนครับตำก่อน
ตำตำ
ตำก่อนตำให้มันแหลกๆครับ
ครับตำกุ้งสดกับกับอะไรครับตำใส่กับอะไร
อ่า ตำใส่พริกป่นพริกป่นพริกป่น
ตำใส่พริกป่นนะครับ
พริกป่นแล้วก็ค่อย ทำข้าวคั่วกำลังทำข้าวคั่วนี่
นี่ครับกำลังคั่วข้าวคั่วด้วยนะครับ
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเฮ็ดเองมันยังหอม
ครับ ไม่ต้องซื้อครับ
ต้องซื้อทำเองเลย
เอาข้าวเหนียวมาคั่วเองครับทำเอง
จ้า โอ้หลานน้อยก็ กินแบบอีสานบ้านเฮาครับ แบบอีสานบ้านเฮาเลยเฮ็ดแบบบ้านๆอืม เอาหอมก่อนหอมหอม ข้าวคั่วข้าวคั่ว
นี่ครับ ข้าวคั่วของเรา ใส่ข้าวคั่วไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีทำอีกทีครับ เราเอากุ้งสดนะครับมาตำกับพริกป่น เสร็จแล้วใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าที่ว่าต้มสุกนะครับแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ชูรสใส่ผงชูรสนะครับ เราก็กะขนาดเอาว่าใส่ขนาดไหน เสร็จแล้วเราก็มาตำอีกทีครับ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็มาตำอีกทีแล้วก็ ซอยหอมผักชีใส่ครับ
แซ่บบ่แซ่บก็สากินแล้วแหละ แซ่บแล้วเหรอวะ
นี่ครับมันเป็นเมนูเมนูง่ายๆครับเมนูพริกแกงจาก ที่เราจะทำก้อยกุ้งครับพอดีกุ้งมัน ที่เราซ้อนมามันไม่สดครับ แล้วมันเลยก้อยไม่ได้เราก็เลยเอามาตำแจ่วครับแจ่วกุ้ง ครับ แล้วเราก็บีบมะนาว ใส่มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวให้มันครับ เครื่องปรุงก็จะคล้ายๆก้อยกุ้งนะครับแต่ว่าอันนี้คือ เขาเอา มาตำนะครับตำ ตำให้กุ้งมันแหลกๆละเอียดนะครับ นะครับ กินกับแกล้มกับ ผักครับมะเขือพวงครับ
มาแข้งมาแข้ง
ภาษาภาษาอีสานเขาเรียกบักแข้งครับบักแข้ง
มาแข้งมาแข้ง
เขือพวงแล้วก็มี กระถินครับ ผักบุ้งครับ กินกับข้าวเหนียวเนาะ แซ่บครับวันนี้แซ่บแน่นอน ครับบีบมะนาวลงไปแล้ว
มีดกับไม่ด้ามแบบกุ๊กกันไง ใส่งานดู
<laughs>
ใส่งานดูเราไม่มีด้ามแล้ว อ่าอ่า ซิเบิ้งซิเบิ้ง
ครับเสร็จแล้วครับ หน้าตาประมาณนี้ครับ
นี่ครับนี่ครับ อ่า นี่คือแจ่วแจ่วกุ้งแจ่วกุ้ง
แจ่วกุ้งครับ
ครับแจ่วกุ้งมันจะ
วิธีทำเอ่อเครื่องปรุงก็จะคล้ายๆกับก้อยกุ้งนะครับแต่ว่าคือเอามาตำ ยังไงครับ
อืม ขายมะนาวขายมะนาว
ขัดเปรี้ยวครับขัดเปรี้ยว
ขายมะนาว อะไร เปิดน้ำปลาอีกนิด อืมโอเคครับ บัว ซิเบิ้งซิเบิ้ง
ครับเดี๋ยวลองชิมครับ นี่ครับ
ผ่าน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 
หน้าตาประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองชิมก่อนครับ ใช่ครับว่าเปรี้ยวสักหน่อยก็ดีนะ
อืม
ชอบกินเปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยว เปรี้ยว
รสชาติก็จะคล้ายๆกุ้งเต้นนะครับ แต่ว่าเหมือนเหมือนว่า เรามาตำให้มันเละ มันก็จะกินง่ายกว่านะ เพราะว่ากุ้งมันจะไม่ทิ่มปากนะ ครับ